ที่ วัดไตรภูมินะคะ ก็มีการประชุมเพื่อ เอ่อ ญาติโยมทั้งหลายมาลงมติแต่งตั้งคณะทำงานบริหารอะไรต่างๆตามที่ทางท่านด็อกเตอร์อะไรที่นั้นไปแล้ว ทีนี้อย่างส่วน ส่วนประดานี่ก็มาเสริม มาเพื่อ ช่วยดูแลทางนี้เพื่อให้มี ความเอ่อเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากยิ่งขึ้นนะนะคะ แล้วก็ ฝากวัดไตรภูมิด้วย มีมีข่าวข่าวอะไรก็ฝากด้วยนะคะ เพื่อว่าวัดหนึ่งเดียวของโลกเนี่ยจะได้เจริญรุ่งเรืองตามที่ท่านทั้งหลาย ได้กล่าวไปแล้วนั้นทั้งท่านวิสันแล้วก็ท่านประทินนะคะ ก็คงมีแค่นี้ก่อนเนาะ
วัดวัดหนึ่งเดียวในโลกคือความหมายคืออะไร
ค่ะ คือเป็นที่พระพุทธรูปขององค์พระพุทธมหาธรรมราชาเนี่ยค่ะ ก็เหมือนว่าหนึ่งเดียวของโลกละ ทีนี้วัดนี้ก็สี่ร้อยกว่าปี ทีนี้ประดาในคนหลังวัด ทีนี้เราก็จะรู้เห็นตั้งแต่ปู่ย่าตายายมาว่าการทำอะไรต่างๆนานาที่เกี่ยวกับประวัติของวัดหรือว่ามันก็เหลือรุ่นที่ประดานี่แหละ ที่จะต้องช่วยบอกกล่าว เพราะอันนี้มัน ไม่ได้บันทึกแล้วก็แต่ว่าเราเราทำตามปู่ย่าตายายที่อยู่ตรงนี้เล่า บอกกล่าวกันมาตรงนี้ค่ะ ก็จะได้มาช่วยท่านสืบสาน ซึ่ง ที่บ้านก็คือติดกับวัดเลย ก็เลยวันนี้ในที่ประชุมก็บอกว่าในเมื่อวัดจะพัฒนาอะไรออกไป แล้วก็ริม ริมรั้ว ที่มีบ้านคนที่เขาเช่าอยู่แต่ นานละ ตอนนี้ไม่มีการจ่ายค่าเช่าก็เขาจะรื้อออกไป ทีนี้ป้าดาอยู่หลังวัดเนี่ยเราเราอยากจะทำเป็นตัวอย่าง แล้วเราก็ก็ยังมีคนอาศัยอยู่แต่ป้าดาก็บอกกับในที่ประชุมว่าป้าดายินดีที่จะมอบวัดที่ตรงเนี้ยที่ติดวัด เพื่อท่านจะได้พัฒนาเราจะได้กว้างไป เออส่วน บางที่เนี่ยก็ยังมีปู่ย่าตายายอยู่ที่ไม่สบาย เรายังไม่สามารถจะบอกเขาได้เนาะเอาไว้ถึงเวลาก็ค่อยๆบอกเขา เพราะว่าเขาจะออกทาง ทางหลังเนี่ยค่ะจะออกทางบ้านป้าดา เพราะมันเป็นที่เป็นที่สาธารณะออกได้ แต่ที่อยู่ติดด้านหลังจริงๆเนี่ยไม่มีทาง แต่เราจะเป็นตัวอย่างให้เขา ทำให้เขาเห็น ค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบคุณและโมทนาที่มาช่วยทำข่าวให้กับทางวัดแล้วก็ประชาสัมพันธ์ ค่ะ ขออนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ครับครับ